ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะอยู่กับเอิญอีกแล้ววันนี้นะคะจะพามาชมตัวรถคันนี้เลยนะคะเป็นในส่วนของ Toyota Hilux Revo นะคะ Smart Cab 2 ประตูเปิดแคปได้นะคะคันนี้ปี 2019 นะคะเกียร์แมนนวลราคาคันนี้นะคะราคาเต็มอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะลดราคาให้ลูกค้านะคะเหลืออยู่ที่ 579,000 บาทเท่านั้นนะคะถ้าออกรถกับเอิญวันนี้นะบอกเลยว่าส่วนลดจุกๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะต้องแนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2.4 ตัว E พามาชมรอบๆคันของคันนี้กันเลย คันนี้นะคะลูกค้าได้ในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะมีไฟ daytime ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันกระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมนะคะเงาๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางคันนี้นะคะได้ในส่วนตัวรางผึ้งมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะทะเบียนรถ2ทพทวแหวน3457นะคะเป็นป้ายของกรุงเทพเลยสีดำๆแบบนี้เลยนะคะดำๆเงาๆเลยนะลูกค้าค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะได้ในส่วนของแม็กแสงซิ่งนะคะทั้งหมด4เส้นเลยนะคะหัวน็อต6รูแบบนี้เลยนะคะที่สำคัญตัวยางนะถือว่ายางนะสีดำตัดลายสีขาวนะคะเวลาล้อมุ่งล้อวิ่งหมุน หล่อแน่นอนนะคะคันนี้เลยได้ยางปี 2019 นะคะสัปดาห์ที่ 28 โช้คด้านในเดิมๆเลยนะคะสภาพตัวรถคันนี้ถือว่าสวยๆเดิมๆเลยนะที่เหยียบขึ้นบันไดนะคะก็มีครบติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่มีโลโก้ Hilux ด้านข้างประตูรถนะคะที่จับของตัวประตูรถนะคะก็จะเป็นโครเมียมเงาๆนะคะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ได้ในส่วนของไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาเป็นที่เรียบร้อย โตโยต้านะคะกระจกเดิมๆติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยเลยนะคะโตโยต้าเดิมๆนี่คันนี้ติดออฟโรดมาให้ด้วยนะคะเป็นตัว 4x4 นะสีดำแบบนี้เลยนะคะลูกค้าขาถัดมานะคะตัวยางเส้นที่2นะคะก็ได้ยางปี 19แม็กเดิมแม็กไม่เดิมนะลูกค้าขาคันนี้ได้ในส่วนของแม็กแต่งซิ่งนะคะทั้งหมด4เส้นเลยนะคะพร้อมกับโครงสร้างด้านในเดิมๆนะคะที่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอนนี่สติกเกอร์ Prerunner ก็ติดอยู่นะคันนี้นะคะเป็น Hilux ตัว E นะคะเครื่อง 2.4 ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวท่อนะตัวนี้นะคะติดตั้งท่อเพิ่มมานะคะเป็นตัวท่อนะบอกเลยว่าเสียงกระหึ่มแน่นอนนะคะแต่ทะเบียนสวยนะ มีไฟถอยมาให้เรียบร้อยนะคะที่จับด้านหลังก็จะเป็นโครเมียมมีไฟเบรกดวงที่3ติดตั้งมาเรียบร้อยเช่นเดียวกันมีโลโก้โตโยต้าไฟท้ายด้านหลังนะคะมีไฟเบรกนะคะไฟถอยนะคะเป็นที่เรียบร้อย liner ด้านหลังนะถือว่าใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวออกรถ0 บาทได้เลยนะสติกเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะคะ ถัดมานะคะตัวยางเส้นที่3นะคะก็เป็นในส่วนของแม็กแต่งซิ่งเช่นเดียวกันหัวน็อต6รูนะคะมาพร้อมยางปี 19 ทั้ง4เส้นเลยโครงสร้างด้านในเดิมๆนะคะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะมียางอะไหล่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะห้อยอยู่ด้านหลังนั่นเอง นี่มีออฟโรด 4x4 กระจกเดิมๆเลยนะคะ มีโลโก้ Hilux ด้วย ยางเส้นสุดท้ายเส้นที่ 4 นะคะ คันนี้ก็ได้ในส่วนของตัวยางทั้ง 4 เส้นนะ เป็นยางปี 19 หมดเลย ที่สำคัญได้แม็กทั้ง 4 เส้นนะคะ โช้คเดิมเลยนะคะ ตัวโช้คเดิมๆมี mark แต้มสีจากโรงงานติดตั้งมาให้เรียบร้อย ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทั้ง 2 ฝั่งเลย มาดูภายในกันนะคะ ภายในคันนี้นะคะ ด้านบนนะคะ เป็นในส่วนของสีดำตัดสี เงินเงินนะ ตัวนี้ออกสีออกเงินเงินนะคะ มาพร้อมกับตัว นี้เลยนะคะ ที่มีในส่วนของตัว Airbag นะคะ ที่คอนโซลนะคะ เป็น Airbag เดิมๆเลยนะ ได้จอมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มีในส่วนของตัวแอร์หมุนนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ manual นั่นเองนะคะ ระบบคันนี้นะถือว่าทนทานมากๆเลยนะคะ ลูกค้าที่อยากได้กระบะไว้ใช้งานสักหนึ่งคันต้องแนะนำเลยนะ พวงมาลัย multifunction หนึ่งฝั่งนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงปรับเสียงได้เลยนะคะ เปลี่ยนช่องก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะเลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆนะคะ เพียง 60,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง กระจกเดิมนะคะ มีในส่วนของตัว Airbag นะติดตั้งมา สติกเกอร์อยู่ครบ ไฟภายในเปิดติด ที่ใส่แว่นตานะคะ นี่ที่บังแดด ภายในคันนี้นะคะ ได้เบาะหนังนะคะ สีดำตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้เลย มีโหมด power แล้วก็โหมดเปลี่ยนน้ำมันด้วย ด้านหลังนะคะสำหรับตัวรถคันนี้มีลำโพงให้นะคะ ทั้งหมด 4 ตัวนะ นี่ภายในคันนี้ถือว่ากริบมากๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจออกรถอยู่นะคะ ต้องติดต่อมานะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 0971693884 add ไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ รถเข้าใหม่ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะ ตัวนี้ก็ยังไม่ติดจองนะคะ เลขไมล์ก็น้อยนะคะ ได้ปี 19 เกียร์ manual นั่นเอง 2.4 ตัว E นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ รถขนบรรทุกของนั่นเองนะคะ เพราะเป็น cab นะ cab เปิดได้ด้วยนะคะ ลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะ ติดต่อมาหาเอิญด่วนๆได้เลย คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอิญด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ